สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราอยู่ที่ โคราชนะครับ อยู่ที่สาขาโคราช เราก็จะมาทำการซ่อมแอร์นะครับ ซ่อมแอร์ร้านสาขาโคราช เปลี่ยนแผงรังผึ้งคอยล์ร้อน รอบที่แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนไป7แผงครับ ก็สูงหน่อยนะครับ นั่งร้าน2ชั้นครับ วันนี้ก็มากับทีมงาน ช่างนายจะทำการรื้อ ถอด body ออกนะครับ เราจะทำการรื้อแผงรังผึ้งเก่าออก แล้วก็ทำการใส่แผงรังผึ้งใหม่เข้านะครับ นี่ก็เครื่องมือของพวกเราครับ นะครับแอร์แต่ละตัว ยาวมาจนถึงนี่ครับ อันนี้ก็เสียทั้ง2ตัวเลยครับ ก็ยาวไปนู่นครับผม แผงรังผึ้งเก่าก็จะเป็นแผงอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งอายุงานก็จะอยู่ที่ประมาณ 4-5 ปีนะครับ มันก็จะทำการเริ่มซึมเริ่มรั่วครับผม เราก็จะมาเปลี่ยนแผงใหม่เป็นแผง ทองแดงครับ ตัวนี้เปลี่ยนไปเรียบร้อยครับ นี่ครับแผงทองแดง นี่ครับแผงเก่าที่เปลี่ยนไปรอบที่แล้วครับ7แผงครับ แต่รอบนี้ก็มีปัญหา9แผง และก็คอม เสีย1ตัวนะครับ เราได้ทำการตรวจเช็คเรียบร้อย นะครับผม นี่ครับแผงเก่าครับ นี่ครับแผงเก่าที่เปลี่ยนออกไปครับ เราก็จะยาวไปนู่นครับผมวันนี้ ก็คาดการไว้ว่าจะประมาณ1สัปดาห์นะครับ ถึงจะเสร็จนะครับ ถ้าไม่เจอตัวที่มีปัญหาเพิ่ม นะครับผม เมื่อวานบรรยากาศฝนตกนะครับ พื้นก็จะลื่นๆหน่อยนะครับโปรดระมัดระวัง โปรดระมัดระวังนะครับ เดินไปเดินมาแล้วลื่น อยู่สูงด้วยนะครับ นั่งร้าน2ชั้น ตอนนี้ ช่างนายก็กำลังทำการถอด body ออกแล้วครับ ตัวนี้เสียคู่เลยครับผม เบอร์23กับเบอร์24โอเคครับผม เอาบรรยากาศการทำงานมาฝากครับ ไว้พบเจอกันใหม่ เดี๋ยวเราไปทำการ ถอดแอร์ซ่อมแอร์ก่อนครับ สวัสดีครับ